เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ผม REZiD และตอนนี้คุณอยู่กับผมใน Motel <laughs> หมายถึง Motel ที่เป็นชื่อเกม โดยเกมนี้เนี่ยออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเดือนแล้ว แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็ได้รับความนิยมขึ้นมา โดยที่ไม่รู้สาเหตุซะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมาลองเล่นกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้นั้นใช้เวลาทำเพียงแค่ 1 อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องในเกมก็จะง่ายๆนะครับ นั่นก็คือเรามาที่ Motel แห่งนี้เพื่อที่จะมาขอความช่วยเหลือจากอะไรสักอย่างนะครับ และในขณะที่เรากำลังสำรวจ Motel แห่งนี้เนี่ยเราก็ได้รับรู้ถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ใน Motel แห่งนี้พล็อตเรื่องง่ายๆ เนื้อเรื่องง่ายๆนะครับ แต่ว่าจะน่ากลัวขนาดไหนเราก็ไปรับชมพร้อมกันนะเฮ้ยไปะลุย let's go คือพอเปิดเกมมาเราจะมาอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็คือเราลงรถมาปั๊บ แล้วก็จะมาอยู่ที่โถงทางเดินอันนี้ มันยืนอยู่หน้าห้องออฟฟิศของที่นี่ โอเค เข้าเลย ลุย โอ้โห แล้วเข้าได้ด้วยไง มืดโคตรอ่ะ โอ้ย มันมองไม่เห็นอะตันมั้น่ะ เหมือนจะตัน โอเค ตัน ฉันสามารถช่วยนายได้ ไปที่ห้องหมายเลข6แล้วค่อยกลับมาในอีก1ชั่วโมง ห้องหมายเลข6ได้สิ 1 2 3 4 5โอ้ห้องสุดเลยอ่ะ ไปสิวะอาจจะโห ถามจริง <laughs> เกมมันไม่มืดไปเหรอ อ๋อ ความช่วยเหลือนี่หมายถึงว่าเรามาหาห้องนอนเหรอ น่าจะใช่นะ โอเค เรา set alarm ก่อนแล้วกัน อ่ะ แล้วก็นอนได้เลยนะครับ ตั้งเวลาแล้ว โอ้โห ห้องไม่น่านอนเลยวะ Motel ที่นี่มันน่าจะถูกโคตรเลยอะ <laughs> ถ้าสภาพ Motel เป็นแบบนี้ผมยอมนอนในรถนะ โอ้เฮ้ย นี่นอนชั่วโมงเดียวเองเนี่ย อ๋อ ใช่ เขาบอกว่าให้กลับมาอีกในอีก1ชั่วโมงสินะ ลืมไปเลย ตอนแรกผมนึกว่าเรามานอนนะเนี่ย ลืมไปว่าเขาบอกให้เรากลับมา โอเค เฮ้ย มีกระจกดูได้ ผมมาแล้วพี่ พี่ช่วยผมใช่ไหม ให้กลับมาอีก1ชั่วโมง โอ้ bro จะให้ผมนอนอีกกี่ครั้งล่ะครับ ให้เดินย้อนไปย้อนมาแบบนี้จะฮะแน่ มาตั้งนาฬิกาปลุกต่อ นอน <laughs> นอนรอไปเรื่อยๆ โอเค ไปออฟฟิศ โหแสดงว่าเกมมีเท่านี้เลยนะครับเพราะว่าทำแค่อาทิตย์เดียว พอจะ เสียงรถมีรถขับผ่าน อ๋อ พอจะเดาได้อยู่ว่าเกมน่าจะมีเท่านี้แหละนะเดินไปเดินมานี่แหละ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันก็ไม่ได้นานอะแป๊บๆอะ โอเค ฮึบ ให้กลับมาอีกชั่วโมงหนึ่งเฮ้ย <laughs> พี่กวนผมเหรอ นี่มัน หลายรอบแล้วนะพี่นี่รอบที่3แล้วนะ พี่จะช่วยพี่ก็ช่วยพี่ไม่ช่วยพี่ก็บอกดิผมจะได้ไปที่อื่น พี่บอกผมว่าให้กลับมาตอนเช้าอะไรงั้นอะ <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาเนาะ เฮ้ อยากรู้จริงๆว่าเราขอให้ช่วยอะไร ตัวเกมมันไม่ได้บอกนะครับโอเครอบที่3แล้วพี่ ผมหมดความอดทนกับพี่แล้วนะ โอ้ยไฟก็เริ่มหมดความอดทนกับผมแล้วเหมือนกัน <laughs> โอ้ยกระพริบไม่หยุดเลย มา พี่ต้องช่วยแล้วนะตอนเนี้ย3 2 1ผมเริ่มระแวงแป๊บนึงนะ <laughs> 3 2 1ฮึบ กลับมาในอีกชั่วโมงหนึ่งโอ้โหถามจริง เอาจริงปะเนี่ย เฮ้ย เที่ยงคืนแล้วนะ พี่จะให้ผมเดินยันเช้าเลยวะเนี่ย ผมไม่ใช่ยามเด้ <laughs> เดินตรวจตราไม่พักเลยเนี่ย ฮัลโหล โอ้ย ถามจริง โอ้ย คือ <laughs> โอ้ อ้าว มาแล้วเลย <laughs> แม่ เกมพี่มืดอะครับผมก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ ถ้าเกมพี่สว่างกว่านี้สักหน่อยเนี่ยผมจะไม่ค่อยว่าอะไรหรอก โอเคตี 2ละ โอ้มันมืดเกินโอ้ไฟดับไปแล้วเนี่ยไฟตรงเนี้ย ตอนแรกมันแค่กระพริบอะดับแล้วเนี่ย โบร โปรจะเฮลผมกี่โมงเนี่ย โอเค กูเดินไปรอประตูเลยเนี่ย โอ้ย เริ่มไม่อยากเดินแล้ว <laughs> ทำไมวะเกมมันก็แค่เดินวนไปวนกลับเองแท้ๆทำไมวะ ฮึบ เซราราม พี่จะให้ผมเดินยันเช้าเลยเหรอ โอ้ยตี 3แล้วเนี่ยเวลามันเริ่มเหมาะแล้ววะ ฮึบ โอ้โหมืดทางแล้วเนี่ย ฮึบ แม่งเอ้ยกลัว jump scare <laughs> โอเค พี่ โอ้โห กูต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยเอ้ย ออกรถกูเองนี่ โอเคกลับ1 2 3ฮึบ ไป กูเข้าห้องอย่างเร็ว พี่ตี 4แล้วนะ เนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ย โอเค อ๋อพี่ต้องช่วยผมแล้วล่ะ ห้องไฟเปลี่ยนสีแล้วพี่ต้องช่วยผมแล้วล่ะตอนนี้ พูดรีบเดินดีกว่า โอ้ยสถานการณ์มันไม่ใช่แล้วเนี่ย3 2 1ฮึบ ไป <laughs> เอ้ย เปิดประตู ไข่คอมันอะ อ๋อ เขาหายตัวไปเป็น10 ปีแล้วนะ อะไร อ้าวจบเลย โอ้ว่าอะไรเชียร์เกมมีเท่านี้จริงๆด้วยนะครับแค่เดินไปเดินกลับ อ้าวแล้วกลับมาเริ่มใหม่ The Hell <laughs> ก็จะ เอา เกมเอาพังไปเลย โอเคพังไปแล้ว <laughs> เล่นจบรอบเดียวพังเลย โอเคครับหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้จบไปนะครับเกมมันก็พังเลยนะครับผมไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้อีกแล้วนะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันไม่แสดงผลแล้วนะครับต่อให้ปิดเปิดเกมก็ไม่หายนะครับผมคงต้องรีคอมถ้าเกิดว่าจะเล่นอีกรอบซึ่งผมก็คงจะไม่เล่นแล้ว <laughs> ใครจะเล่นก็เล่นกูไม่เล่นละคนนึงนะครับ ก็สำหรับ Motel เอาจริงๆสำหรับเกมที่ทำภายใน1อาทิตย์ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาดี7วันนี่สำหรับเกม1เกมมันน้อยมากนะครับเกมดีๆสักเกมหนึ่งอ่ะใช้เวลาทำนะครับเป็นเดือนหรืออาจจะหลายเดือน เพราะฉะนั้นสำหรับ7วันนะถือว่าน้อยมากนะครับทำได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆแล้วนะครับจริงๆคือบิวอารมณ์ให้คนกลัวได้นี่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ และเกมนี้ก็ทำได้สำเร็จนะครับผมแบบโอ้ยอึดอัดอะ แค่เดินไปเดินกลับเนี่ยแหละเว้ยจริงๆเดินไปเดินกลับเนี่ยโคตรอึดอัดเลยนะครับเพราะว่าระหว่างทางเราจะเจออะไรก็ได้ไงคือเขาสามารถยัดอะไรก็ได้อะแล้วเขาก็ค่อยๆบิวเราบิวเราบิวเรา นะครับจนสุดท้ายมันก็ไปโพ่งตอนท้ายสนุกดีนะครับก็พอเข้าใจแล้วว่าทำไมเกมนี้ถึงได้รับความนิยมนะครับก็นั่นแหละครับนั่นก็คงจะเป็นทั้งหมดของเกมนี้แล้วนะครับก็คิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เกมก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับก็อย่างนี้แหละเนาะจะมีเกมสั้นบ้างยาวบ้างมาลงให้ดูสลับกันไปนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรเนี่ยก็เอาไว้รอลุ้นกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ